เที่ยง 9 นาที เที่ยง 10 นาที มีคน ใช้ Steam ผมอยู่ คิดว่าน่าจะเป็นเมลไม่ก็อาจารย์สองคนนี้ที่มีรหัสผม นี่เห็นไหม ไม่มีเกมในเครื่อง ผมรักพวกคุณนะเว้ย ผมทำเพื่อพวกคุณนะเว้ย คุณคิดว่าผมทำอะไรลงไปล่ะ เนี่ย ไดซีสะอาด สองไดเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมัน ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ไดซีเนี่ยเกลี้ยง ลงโปรแกรมด้วยแล้วก็ เหลือประมาณ60คุณคิดว่าผมทำอะไรล่ะครับ ลง Windows ใหม่ เรียบร้อย แล้วไงต่อ ขอโทษนะ ใครใช้ Dark Souls ผมไม่รู้ น่าจะมีเมลอะใช้ Dark Souls ขอเข้าเกมก่อนเด้อ แรม4เกือบ5ไม่ เอี่ยม ไม่หมด เอี่ยมหมดจด จะตั้งค่าแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ก็โปรแกรมที่ใช้ Ryzen Master ไฟ RGB เครื่อง แล้วก็ MSI Afterburner Driver หูฟัง Driver เมาส์ปากกายังไม่ได้ลง พอใจยังครับ น่าจะพอใจกันแล้วเนาะ คนที่ บ่นผม เมื่อวาน แล้วผมมีอะไรให้ดู ผมเอาเข้า Facebook ก่อน ปิดรหัสแป๊บหนึ่ง15 ชั่วโมงผ่านไป ยังไม่ตอบกู เห็นความห่วยแตกแล้วนะครับ15 ชั่วโมงผ่านไป เท่าเดิม เห็นความห่วยแตกแล้วนะ ภาษาเรียบร้อย เปลี่ยนสี ชัดเจนนะ เดี๋ยวเวลากูไม่มีตังค์กูก็ไปเก็บตังค์กับพวกมึงนั่นแหละ